กลับมาอยู่ในช่วง Movie Focus New Year
ครับผม อันนี้ยังเรานั่งเฉยๆเพราะเรายังไม่คิดท่าเดี๋ยวต้องปรึกษากับรอคุณเปรี้ยวกลับจากเที่ยวก่อน
ครับผม ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องท่าเนี่ยจะส่ง
แล้วบ้าอะไรเนี่ยคุณคุณเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> New Year นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขอย้อนไปถึงหนัง
เหมือนคุณบูชาอะไรอ่ะเคยเจอในเน็ตอ่ะอะไรเจ้าแม่อียิปต์อะไรสักอย่างอ่ะ
กู กูตกใจเตี้ยผมตกใจที่แบบว่าตากล้องชูรูปวุ้นเส้นวิริฒิพามา
มีนะตกใจมาก โอ้โห
<laughs> สวยมาก คือเมื่อกี้ตกใจตั้งแต่ตอนที่คุณพูดแต่คุณไม่ทันเห็น อยู่ดีเขาก็มาบังหน้าเขา นะ แต่เรา
ทำไมทำอะไร สงสาร
<laughs> สงสารวุ้นเส้น
ไปไหม
โอ้ ตอนนี้วุ้นเส้นก็อยู่ในรายการเราด้วยนะครับปรบมือหน่อยครับอ่า
คุณอย่า เอางี้
อ่า
วันนี้นะถือว่าปีใหม่นะเราก็แบบสนุกสนานกันเต็มที่นะก็อย่าถือ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกมากไม่ได้ เพราะหนังเรื่องนี้
โอ้ยคุณต้องเปลี่ยนดีว่าช่วยจะกล้องช่วยเอารูปตลกตลกออกไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำ
<laughs> เป็นฟิล มีตลกกว่านี้แต่เขาหาไม่เจอที่วุ้นคุณวุ้นเส้นแต่งแต่งตาแล้ว อ้าว เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบหลายคนรอดูภาคล่าสุด
คุณ ผมจะพูดจะพูดไปขำไปกับข่าวนี้ขอโทษคุณผู้ชมก่อนนะฮะถ้าถ้าสมมติว่าเขาเป็นดาราในดวงใจคุณเพราะผมอาจจะพูดไปขำไปเพราะว่าในห้องส่งตอนนี้แบบฮามากแล้ว
<laughs> อ่า ครับผม
ก็เขาฉลองปีใหม่กันนะนะก็ต้องมีอะไรขำๆอ่ะเราจะไม่มองจอ
อ่า ไม่มองไม่มอง
เราจะมองโต๊ะนะ
ครับผม
คือเราจะมาลำลึกถึงนี่ครับ Fast and Furious นะครับภาพยนตร์แนวเหมือนแอคชั่นที่มีมาแล้วหกภาคตอนนี้กำลังทำภาคเจ็ดที่คุณจาพนมไปเล่น
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เกิดเอ่อเรื่องที่แบบไม่คาดฝันนะที่อย่างคุณพอลวอลเกอร์พระเอกของเรื่องประสบอุบัติเหตุ
อืม
จบชีวิตลงด้วยวัยเพียงสี่สิบปีเท่านั้นก็ทำให้การถ่ายทำในภาคล่าสุดต้องหยุดชะงัก
อืม
อืมนะฮะก็ถือว่ายังไม่มีกำหนดด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปนะในตัวละครของบทของที่คุณพอลรับอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงนะฮะก็
ครับ
ต้องรอติดตามกันต่อไปเนอะว่าจะยังไงเพราะถ่ายไปแล้วด้วยเนี่ยสิ
อืม เป็นหนังจะเรียกได้ว่าเป็นหนังในตำนานก็ได้นะเพราะว่าหลายคนก็ชอบในเรื่องของแบบการแข่งขันรถความเร็วสูงเนี่ยแต่ว่า
เขาดูไปผมไม่มองผมไม่มอง
<laughs> แต่ ไม่ไม่ไม่แต่คือว่า พอจะมาถึงภาคเจ็ดอ่ะ
เออ
พระเอกกับเมียกับใช่ไหม
น่ามีอุบิเหตุ
ใช่ครับผม ก็เลย
อันนี้คือในห้องส่ง
ใช่ อยากจะให้เห็นแต่ว่าคุณวุ้นเส้นอาจจะโกรธได้ เพราะว่า เอาเป็น <laughs> พี่เลิฟเราต้องดำเนินต่อไป แต่นี้แต่นี้แม่แต่นี้เราขอพูดในเรื่องของเนื้อหาหนังดีกว่าครับว่าตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคหกเนี่ยความดูเด็ดเผ็ดมันไม่ว่าจะเป็นโอ้ตอนโตเกียวดริฟต์นะเราได้ดู
The show must go on เออ เออ อ่าใคร
ตอนนี้คุณคุณน้ำตาไหล
เศร้า เศร้า
ใช่ <laughs> ครับผม ก็อยากจะให้ติดตามดูกันดีกว่านะก็
เรามีตัวอย่างเรามีตัวอย่างของภาคที่แล้ว
ใช่เรามี มีตัวอย่างแบบรวมๆให้ดูกันเลยกับหลายๆภาค
เพื่อ เพื่อหลายๆคนเนี่ยคิดถึง
ใช่ครับไปดูกันเลยครับ
So how's the life of a retired international criminal? I need your help, Dom. Last week, a team of highly coordinated drivers took down a military convoy. This most recent job graduated them to a whole new level. You're gonna help me catch the team responsible.
Why is that, Hobbs?
This was taken a week ago.
He's messing with your head. Letty's dead, Dom.
I need to know for sure.
Then I'm going with you.
Equipment's way better than that trash in Rio.
Way better.
So now we work for the Hawk?
Things changed.
Breathe with me.
Our target's Owen Shaw, former major in the S A S Spec Ops soldier.
You help us get Letty, we'll get you Shaw. But we need full pardons all the way around.
And cars. Make sure they're fast.
We talking vehicular warfare.
We've never seen this before.
You believe in ghosts?
You don't turn your back on family, even when they do.
You really think you've won? This code you live by is about family. It's the very reason you weren't even in the game.
Damn.
Breathe with me. Breathe. Somebody do something! I got a tank on my ass!
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่สร้างรายได้มหาศาลเลยนะฮะ โดยเฉพาะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกับ Fast and Furious เนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นความทรงจำของใครหลายๆคน แต่ว่าภาคเจ็ดจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็
เอาคุณจาไปเป็นพระเอกมะ
ใช่ครับตอนนี้ก็โอเคครับ
คุณจาพนม
เรื่องผ่านไปแล้วกับปีที่แล้วก็ขอให้ผ่านไปยังไงพี่เลิฟก็อย่าไปยึดติดเลย
อืม เออ
อย่าร้องไห้นะฮะอ่ะ
นะ ก็อ่ะถือว่าเราก็นำเสนอสิ่งดีๆมาตลอดนะหลายปีที่ผ่านมากับ
ครับผม
MFocus นะครับปีนี้ก็เรียกได้ว่าฟ้าใหม่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะฮะก็สนุกสนานกันเช่นเคยนะ
ครับผม อืม ครับผม ยังไงก็ส่งมา
นี่
Happy New Year กันได้หรืออยากได้อะไรในปีใหม่ก็ส่งมาได้นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ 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 หรือว่าผ่านทาง Facebook slash mfocus ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรับคำติชมนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้ตรงใจคุณแน่นอนครับ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Happy New Year คร
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year ครัับ
บ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ Happy New Year
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ แน่นอนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านเลยนะคะ ก็ปีหน้าขอให้เป็นปีทองของทุกท่านเลยนะคะ ทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ เด็ก ๆ ที่เรียนหนังสือก็สอบติดเรียนได้เรียนดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับแฟนๆ ทางบ้านทุกๆ คนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ที่คิดอะไรไว้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ก็ขอเป็นให้ ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคน แล้วก็ให้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่สุขใสสวยงามค่ะ ก็สำหรับปีใหม่นะคะ หลายๆ คนก็ออกไป เที่ยวเฉลิมฉลองกันนะคะ ก็เฉลิมฉลองได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรไปเนี่ยอย่าขับนะคะ ให้คนมารับหรือว่านั่งแท็กซี่นะ
สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาครับผมแล้วก็เป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆครับผมมีความสุขมากๆครับทุกวันนี้นะครับ วัยรุ่นนะครับ ดื่มกันเรียกก็ได้ว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ทุกคนที่ดื่มเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมก็ขอให้ช่วยกันนิดนึงครับเมาไม่ขับนะครับ ลดอุบัติเหตุเมาไม่ขับผมก็ขอรณรงค์นะครับเมาไม่ขับทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ปีใหม่ครั้งไหนเนี่ยครั้งใดปีไหนเนี่ย สิ่งที่ทำก็คือเอาปีเก่ามาทบทวนแล้วก็สิ่งไหนที่พลาดไปก็จะคิด แก้ไขหรือว่าคิดทำสิ่งใหม่ ที่มันดีขึ้นนะครับนะฮะทำแต่สิ่งดีๆเนาะทุกปีทุกปีเราอยากจะทำสิ่งดีทุกปี ทุกปีนะครับส่วนเรื่องเฉลิมฉลองก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ M Channel ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เริ่มใหม่เอ่อเรียกว่ามองโลกในแง่ดีก้าวสู่ทศวรรษต่อไปด้วยกันค่ะ รณรงค์เมาไม่ขับ แหมมันเราเราเห็นชัดดีนะคะ ถึงผลกระทบของการเมาแล้วขับนะคะ ขนาดว่าไม่เมาแล้วขับยังเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะ ร่วมมือกันบางทีแล้วเนี่ยขนาดขับปกตินะคะ เรามีสติเรายังเรายังเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นได้เลย ก็ขอค่ะอย่างน้อยที่สุดแล้ว อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำร้ายตัวเองก็อย่าให้ต้องไปทำร้ายคนอื่น เริ่มต้นด้วยการขับดื่มขับ อย่าดื่ม เท็กซ์อย่าขับ นะคะ แล้วก็ง่วงก็อย่าขับค่ะ อืมช่วยกันค่ะ
ครับผมก็สำหรับปีใหม่นะฮะผมก็อยากรณรงค์ในเรื่องของการเมาไม่ขับนะฮะผมก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยใครที่ไปปาร์ตี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เราที่เสียใจมีคนรอบข้างอีกหลายคนที่เสียใจนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายเที่ยวได้แต่มีสตินะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆแล้วก็รวยๆครับสาธุด้วยนะจ๊ะ